การลดความเหลื่อมล้ำก็คือให้รุ่นลูก พัฒนากว่ารุ่นพ่อแม่ถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้หลุดได้คือการศึกษา พอรุ่นลูกมีงานที่มั่นคงก็สามารถพาพ่อแม่ให้ดีขึ้นได้นั้นเรื่องการศึกษาก็คือการสร้างโอกาสสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทานข้าวเหรอกินอะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ผมไม่เผ็ดเดี๋ยวนี้
อาจารย์เข้าวันนี้เข้าสวนร้องเพลงป่ะลมโชยมา
อยากฟังเหรอ
ฟังครับ
โอ้ยดู
แต่หันไปฝั่งหนึ่งไปร้อง
สวัสดีครับอย่าไปว่าเขาอย่าไปว่าเขาไม่เอาสวัสดีครับ เนี่ยเดี๋ยวมาไปดู คลองเตยดีจัง สบายดีเปล่า
ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้าง
อันนี้ของเตยดีจังครับ
นี่ไง
คลองเตยดีจังครับก็เป็นชมรม
ที่แต่ก่อนตรงเนี้ยใช่ไหม
ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อ
เป็นที่เรามาจัดกิจกรรมมีตึกมีอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
แล้วก็รถก็เข้ามาได้ใช่ไหมไปถึงตรงนี้รับคนป่วยได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่เรามาจัดเปิดตัวหนแรกเมื่อ3 ปีก่อนเนอะ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
จำได้เลยครูอมแอมมีคลองเตยดีจังก็จะเป็นเหมือนกับมีตึกที่เด็กๆมาเรียนดนตรีกัน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เหมือนเป็นโอเอซิสให้เด็กคลองเตยเลยเด็กก็มาวิ่งเล่นมีมวยด้วยมีเวทีมวยต่อยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ กิจกรรมทุกอย่าง
ใช่
ขึ้นอยู่กับครูแอมหมด
ครูแอมก็เป็นผมว่าเหมือนเป็นแม่พระนะก็เป็นรุ่นสองรองจากครูประทีปนะครูที่ท่านเป็นผู้นำมาก่อนครูแอมก็เป็นครูสอนดนตรีให้ชุมชนนี่แหละ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็
แต่ตอนนี้มันเป็นที่ของท่าเรือ
อยู่บน
ถ้าเรือก็ปล่อยให้เช่ามันก็เลยถางไล่หมดเลยแล้วอันนี้ขึ้นมาใหม่ป้ายโฆษณา
ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นจากคลองเตยดีใจเราได้ป้ายโฆษณามาแทนใช่ครับโอเคแล้วก็ยังไม่มีใครมาโฆษณาด้วย
เย่ เย่มีอีกฝั่งหนึ่งครับ
มีเหรอฝั่งนู้นมีเหรอโอเค
มีแล้วครับ
มีฝั่งเดียวครับ
ก็เสียดายนะอย่างเงี้ยคือพื้นที่ที่มีคุณค่าแต่ว่ามันกลายเป็นนั่นไปละก็ไม่เป็นไรมองไปอนาคต
เนี่ย มันเลอะเทอะ
แล้วก็กลายเป็นขยะแทนด้วย
ครับ
ก็เดี๋ยวคงจะมีอะไรดีขึ้นครับคุณผู้ชมครับ
โอเคคิดถึงนะเพราะว่า
ครับ
เราก็เริ่มจากจุดนี้แหละที่เราจัดงานเปิดตัวเราหนแรก Open Bangkok เมื่อ3 ปีที่แล้วก็จัดที่หลวงหมูนี่แหละ
ครับ
ครับ
โอเคครับนะ
ขอบคุณครับ